อันนี้ก็คือพอลืมบอกขั้นตอนไปนะคะ พอเข้าถึงแดดที่สามเนี่ย ถึงวันที่สามเนี่ยนิ้งวันวันที่สี่เนี่ย วันที่สี่นี่นิ้งเอาไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาตาก นะคะ เพื่อที่ว่าจะ มันจะได้แห้งแบบ
มันเป็นขั้นตอนการฆ่าเชื้อหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น มันเป็นขั้นตอนการฆ่าเชื้อนั่นแหละ นึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากนะคะ หลังจากที่เราดองเกลือนะคะ ดองน้ำเกลือสองวันนะคะ อันนี้มันมันลอยอยู่ข้างบนนะคะ ก็เลย บ่ทั่ว เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ของตะลิงปิงเนาะ ทีนี้เราก็จะเอาออกจากน้ำเกลือ เราจะเอาออกจากน้ำเกลือแล้ว แล้วก็ล้าง ล้างก่อนนะคะ เราก็จะล้างน้ำสะอาดก่อนสักสองสามน้ำนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะเอามา ล้างแล้วก็จะเอามาให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ มุมกล้อง จับยากนิดนึง ผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยจะทำการ แช่อิ่มมันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำก่อนแล้วเรามาทำการแช่อิ่มกันค่ะ หลังจากสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราผึ่งไว้แล้วเนาะ มันก็จะหมาดๆนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะเอามาโรยน้ำตาลเลย วิธีแช่อิ่มของหนิงนะคะ หนิงแช่อิ่มแบบ จะเรียกว่าแช่อิ่มแห้งก็ได้ เพราะว่าหนิงไม่ได้ต้มน้ำตาลนะคะ ไม่ได้ต้มน้ำตาลเนาะ พอ เอาตะลิงปิงที่เราดองน้ำเกลือแล้วก็อยู่ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะโรยน้ำตาลเลย น้ำตาลทรายขาวทรายแดงได้หมดนะคะ แต่วันนี้หนิงมีน้ำตาลทรายขาวที่บ้าน ก็เลยใช้น้ำตาลทรายขาว นี่นะคะ ก็จะใส่เป็นชั้นๆไปนะคะ นิง นิงเรียกเองนะคะว่าแช่อิ่มแห้ง เพราะว่าไม่ได้ต้มน้ำตาลเนาะ ไม่ต้องต้มน้ำตาล ก็เราก็จะโรย ชั้นที่สองก็โรยอีกนะคะ รอบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ชั่ง ไม่ได้ชั่ง อ่า ตะลิงปิงว่ามี มีกี่กิโลนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเขาเหมาให้หนิงอะ ราคาห้าสิบบาท ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเกลี่ยประมาณนี้ เกลี่ยเกลี่ยก็จะโรย อันนี้น้ำตาลหนึ่งกิโล น้ำตาลหนึ่งกิโลนี่ยัง ยัง ยัง ยังไม่ได้บอกว่าจะพอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราจะต้องรอในขั้นตอนของการที่เขา เขาจะจะละลายแล้วก็จะเป็นแช่อิ่มอีกอะค่ะ นี่นะคะในรอบของการทำ แช่อิ่ม ในรอบนี้น้ำตาลหนึ่งกิโลพอดีนะคะ น้ำตาลหนึ่งกิโลนี่ก็จะ เขาจะมาชิมมือ แต่ว่าหนิงจะชิม อ่า รสชาติของ อืม อร่อยแล้วนะ ดองเกลือแล้วอร่อยมาก ไหนลองลูกเขียวดูสิ อืม ลูกเขียวเปรี้ยวมากค่ะอันนี้โรยแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ อ่า ช่วงที่หญิงทำช่วงนี้ก็คืออากาศหนาวนะคะ อากาศหนาว อากาศหนาวแล้วก็จะไม่เอาเข้าตู้เย็นนะคะ ก็จะปิดฝาแล้วก็เอาไว้ข้างนอก เพราะว่าอากาศเย็นมาก เราก็จะปิดฝาเลยค่ะ คว่ำไว้ก่อน แล้วเรามารอพรุ่งนี้ค่ะหนึ่งคืนผ่านไปแล้วนะคะ จะสังเกตว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วเนาะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า รสชาติได้หรือยังนะคะเนี่ย ในการในการที่เราจะจะดองหรือแช่อิ่มเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าน้ำตาลมีเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ผลผลดองอะไรของเราเนี่ยมันจะเหี่ยว เนี่ยค่ะ ทีนี้จิซิมรสชาติก่อนเด้อ ว่า อืม อร่อยแล้วค่ะ เปรี้ยวอมหวานแล้ว คุณพี่มาชิม เอารสนี้ไหม ถ้าเอารสนี้จะไม่ไม่เติมน้ำตาลแล้วนะ แต่ฉันว่ามันได้แล้ว
อีกนะ สักน้อย
ฉันละว่าได้แล้ว เธอละว่าใส่น้ำตาลเอง
อืมมันบ่ให้หวานเลยอ่ะ
หลังจากซิมรสชาติแล้วนะคะ พี่สาวบอกว่าอยากได้หวานกว่านี้อีก ทีนี้เราก็ต้อง ต้องตักออกก่อนนะคะ ตักสงขึ้นแล้วก่อนเราจังสิได้ ได้ใส่น้ำตาลใหม่อีกนะคะ ต้องตักออกก่อนเนาะ ตักออกจากน้ำดองตัวนี้ซะก่อนนะคะ น้ำที่เราเชื่อมเมื่อวานนี่ แช่อิ่มเมื่อวานนี้ เพื่อที่จะได้โรยน้ำตาลใหม่อีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นนิ้งกินอย่างนี้ว่ามันโอเคแล้ว แต่พี่สาวว่าขอหวานกว่านี้จักหน่อยนึง เราก็สิเติมน้ำตาล อีกจักหน่อย แต่ถ้าไผ รสชาติเนี่ย อ่า รสชาติเนี่ยก็ตามที่ที่เราชอบนะคะ ถ้าเราชอบออกเปรี้ยวหวานเนี่ย เราเราก็พอได้เลยในในขั้นตอนนี้นะคะ ตะลิงปลิงประมาณห้าโลนะคะ หนิงใช้น้ำตาลไปหนึ่ง หนึ่งโล จะทำการแช่อิ่มครั้งที่สองนะคะ ให้สะเด็ดน้ำสักหน่อยนะคะ ทำเหมือนรอบแรกอะค่ะ อืม ทำไมน้ำตาลเป็นก้อน รอบนี้เราจะคลุก คลุกก่อน รอบนี้จะบ่ บ่ บ่ บ่ใส่น้ำตาลหลายนะคะ เพราะว่าเราต้องการความหวานอีกแค่นิดหน่อย ถ้าตีก็จะประมาณใส่ไปเติมไปอีกประมาณครึ่งกิโลอะค่ะ เพราะว่าครึ่งกิโลก็น่าจะได้ อ่า ในรอบนี้เนาะ ก็จะเอาปิดไว้เลยนะคะ แต่ว่าถ้า อ่า เราทำถ้าอากาศมันไม่เย็นนะคะ ถ้าอากาศไม่เย็นนี่เราต้องเอาเข้าตู้เย็น หนิงจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ แต่นี่วันที่หนิงทำนี่ก็คืออากาศเย็นหนิงก็จะปิดฝาไว้ข้างนอก แล้วพรุ่งนี้เราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากเราแช่อิ่มรอบที่สองนะคะ เพราะว่า เอ่อ รสชาติเรายังไม่ได้ เราก็เติมน้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ ทีนี้ชิมรสชาติแล้วอร่อยแล้วนะคะ ชิมรสชาติแล้วอร่อยแล้ว เป็นหนิงเพิ่มน้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลหนึ่งกิโลนี่ ในตอนนี้ของหนิงนี่มันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครชิมแล้ว เรา เรา เรายังอยากได้น้ำตาลอีก เราก็ตักออกจาก จากน้ำ น้ำที่เราเชื่อม แล้วก็ทำได้อีกค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือหนิงจะเอารสชาตินี้นะคะ สรุปแล้วตะลิงปิงห้ากิโล หนิงใช้น้ำตาลอยู่ที่สองกิโลกรัมนะคะ ที่นี่ก็จะเลือกหน่วยใหญ่ที่จะเอาเขาไปตากให้เขาแห้ง เพราะว่าอยากรู้ผลลัพธ์ว่าถ้าเราไปตากแห้งแล้วมันจะเป็นยังไง ต้องตากแก๊กแดดจังสินะคะ ส่วนลูกเล็กก็จะเก็บไว้เอาเข้ากล่องไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น แต่เราจะเลือกลูกใหญ่ก่อนนะคะ ก็จะตาก ในเมื่อของมันมีเยอะเราก็ต้องเอามาถนอมอาหารเนาะ ก็เป็นภูมิปัญญาของรุ่นรุ่นรุ่นย่ารุ่นยายเลยค่ะ หนิงก็เอาภูมิปัญญาของบรรดาคุณยายมาต่อยอดมาสืบทอดไว้ไม่ให้ไม่ให้ลืมมานะคะ เพราะว่าของมันมีเยอะเราก็จะต้องถนอมอาหารเพื่อที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์เพื่อที่จะให้มัน กินได้อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเรียงก่อน ตะลิงปิงแช่อิ่มของเรา ตอนนี้เอาเรียงใส่ กระด้งเพื่อที่จะเอาไปตากแล้วนะคะ นี่รอบนี้ ลูกสวยๆเลย ในส่วนที่เหลือ ก็จะเอาเข้ากล่องไว้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเอาเข้ากล่องไว้แล้วเอาเข้าตู้เย็นนะคะ รสชาติออกเปรี้ยวหวานนะคะ ออกเปรี้ยวหวานนะคะ อร่อยเลยแหละ อืม อันนี้วันที่สองแล้วนะคะ ที่เราตากแดดเนาะ คิดว่าจะให้มันสักสามแดดนะนะคะ เนื้อก็จะอยู่ประมาณนี้ โหมีเมล็ดด้วยอ่ะ มันยังบ่แห้งปานใดค่ะ น่าจะสักประมาณสามแดด แต่รสชาติเริ่มเข้มข้นแบบเริ่มอร่อย แล้วแล้วก็แห้งได้ที่แล้วนะคะ ถ้าแดดจัดๆเนี่ยตากอยู่ประมาณสามวัน แต่เนี่ยหนิง ไม่มีเวลามันก็เลย ล่วงเข้ามาวันที่สี่นะคะ เนื้อแห้งคุณพี่มาฉีกเนื้อให้ให้คุณผู้ชมดูหน่อย แห้งอร่อย รสชาติดีทีเดียวค่ะ เอาลูกโตๆลูกประมาณนี้ <coughs> นี่นะคะ
เนื้อมันก็ยังฉ่ำดีอยู่นะ
แห้ง ฉ่ำแต่มันแห้งแล้วไง
อืม
ก็เราก็จะเอาเก็บใส่ขวดโหลแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เอาโอเคนะคะ ห้ากิโลเหลือแค่นี้นะคะ ห้ากิโลเหลือแค่นี้นะคะ ขอถ้วยจานเล็กๆสวยๆมาหน่อยจะถ่ายรูปหาให้หน่อยคุณพี่ เนี่ยนะคะ ห้ากิโลเราได้อยู่ประมาณนี้นะคะความแห้ง แต่ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า <coughs> ทำขายนี่ยังไม่รู้ว่าจะกำหนดราคายังไงเลยนะคะเนี่ย เราต้องเก็บไว้ในที่แห้งแล้วก็เย็นนะคะ จะหาถุงมาซีนอยู่ดอกว่ามันจะซีน มันจะทดลองซีนดูว่ามันจะได้ประมาณไหน โอเค เนื้อฉ่ำๆเลย คือแห้งแต่ฉ่ำนะคะ อันนี้ก็คือพอลืมบอกขั้นตอนไปนะคะ พอเข้าถึงแดดที่สามเนี่ย ถึงวันที่สามเนี่ยนี่วันวันที่สี่เนี่ย วันที่สี่นี่หญิงเอาไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาตาก นะคะ เพื่อที่ว่าจะ มันจะได้แห้งแบบ
มันเป็นขั้นตอนการฆ่าเชื้อใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้น มันเป็นขั้นตอนการฆ่าเชื้อนั่นแหละ นึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากนะคะ